อย่ามายุ่งนะ ไม่ได้เอาไว้กินกับข้าว เอ๊ยยังไงกันเนี่ย เออนั่งรอดีๆเหมือนอ้อยอ่ะเดี๋ยวเอาไว้กินกับข้าว ดูมะขามเนี่ย มะขามมันนั่งรอดีๆเลยรอตั้งไกลโอ้ นั่งรอก่อนลูกเดี๋ยวกินกับข้าวกินแต่กลับไม่ได้หรอก กินแต่ไม่ ไม่ได้ กินแต่กลับอย่างเดียวเดี๋ยวเป็นตาลขโมยนะ รู้จักโรคตาลขโมยเปล่าหัวโตพุงโลก้นปอดรู้จัก ไม่ให้ ก็ได้ กินแต่กลับอย่างเดียวแม่เลี้ยงไม่ไหวเฮ้ยไม่ต้องมาใช้อภิสิทธิ์ลูกรักเลยมึงอะกระแมไปไกลๆ โขงมะขามที่มันล้อมๆอยู่ แม่นะเอาไปกินกับข้าว ตัวเกิน
หันมามองหนูหน่อยแม่
กะละแมไม่ต้อง แม่เห็น มึงไปห่างๆเลย ยังไม่ถึงเวลากินรอก่อนเดี๋ยวกินกับข้าว แล้วมาหามวยใช่ไหม ไม่ต้องอะ no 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 รอก่อน
ขณะนี้เหล่าหมาผู้หิวโหยกำลังเฝ้ามองอาหารอย่าง
หิวตลอดอะหิวทั้งวันน่ะ
<laughs>
หิวทั้งวี่ทั้งวันน่ะหยิบอะไรมาก็หิวอ่ะหิวยังไงเนี่ยหิวทั้งวันเลย เว้ย กินทั้งวันแต่ก็หิวทั้งวัน
น้ำอ้อยและมะขามท้องว่างมาตลอดเรานาน
แฮมแฮมเอา แม่เลอะกระเด็นกระดอนหมดแล้วกะละแม มึงจะมาขโมยนะ ยัง หมดแล้วเนี่ยขอบเขียงเนี่ย
มันไม่ได้ขโมยแม่ มันมาจิก
เอาไว้กินกับข้าว เออรู้ว่าหิวอ่ะรอก่อน
มันนั่งรอแล้วแม่
รอต่อไป รอคอยเธอนานแสนนาน เออมันรำคาญแม่หนูดูอ้อยรำคาญแม่หนูดูมันรำคาญแม่ร้องเพลง
เดี๋ยวดูซิเหลืออีกเท่าไหร่ ลองต่อลองต่อลองต่อ ไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะ
ติดอ่ะ ไปไปไป no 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้องมันจะไม่นิ่งนะเนตรไปนอนกับพื้นทำไม เดี๋ยวเหอะ จะเกินไปละ
มันเมื่อย
เรื่อยเปื่อย
มันเมื่อย
ยังไงก็ได้กินคืนนี้แหละไม่ใช่พรุ่งนี้หรอก
สำหรับมามานั้น1 นาทีในการรอคอยมันเหมือน1 ปี
รอไป ปีหนึ่ง